สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ ผู้ที่ผูกดวงมาแล้วเวลาเกิดของคุณตรงกับ ลัคนาเมถุนก็เข้ามาฟังกันค่ะ ส่วนคนที่ไม่รู้เวลาเกิดนะคะ ก็ใช้เดือนเกิดค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ สิบห้า มิถุนายน ไปจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคม เป็นชาว ราศีเมถุนนะคะ ก็เข้ามาฟังค่ะ คนที่รู้สึกว่าตัวคุณเองไม่มีปัญหาในเรื่องความรักนะคะ ก็ขอให้ใช้วิจารณญาณด้วย เพราะว่าตรงนี้ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใคร ส่วนคนที่ฟังแล้วใช่ฟังแล้วโดน ก็ขอให้ กด Subscribe กดติดตามเพื่อที่จะ เป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าอดีตที่ผ่านมา ชาวเมถุนคุณเจอกับ อะไรกันไปบ้างนะคะ ขอไพ่ห้าใบให้ชาวเมถุนค่ะ Ten of Pentacles The Temperance King of Pentacles The Moon King of Wands ที่ผ่านมา ชาวเมถุน คุณ กำลังที่จะทำงานทำเงินในความรักบางครั้งคุณไม่ได้โฟกัสไปในเรื่องนั้น ตัวคุณนะคะกำลัง balance หัวใจตัวเองให้อยู่กับความรู้สึกของตัวเอง คุณไปโฟกัสเรื่องการเงิน มากกว่าเรื่องความรักนะคะที่ผ่านมา เพราะว่าบางทีอะ ความรักที่คุณมีมันไม่ชัดเจน เขาไม่ชัดเจนกับคุณ เขาทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจในความรัก นะคะ เขาเข้ามา บางทีเขาเข้ามา เขาเป็นคนที่โปรไฟล์ดีก็ได้นะคะ ที่เข้ามาหาคุณ ทำให้คุณเนี่ยจะต้อง มีความหนักแน่น ในความรู้สึก มีความหนักแน่นที่จะ คบกับเขา พูดจากับเขานะคะ เพราะอะไรคะ เพราะบางทีบางคนน่ะ เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์จากเรา นะคะ ต้องการให้เราเป็นเพื่อนคลายเหงา คลายทุกข์ เท่านั้นเอง เขาไม่หวังที่จะ เข้ามาเพื่อที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันก็ได้ คุณทำให้คุณน่ะรู้สึกเป็นกังวล รู้สึกว่า ความรักไม่ใช่ ทุกเรื่องของชีวิตของคุณ คุณไปโฟกัสเรื่องการงานการเงินมากกว่านั้น หรือใครบางคนที่เข้ามาหาคุณน่ะ เขาอาจจะมีข้อเสนออะไรบางอย่างให้คุณก็ได้นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าปัจจุบันชาวเมถุน คุณจะเป็นเช่นไรนะคะ ขอห้าใบเพื่อขยาย ไพ่ของชาวเมถุนหน่อยค่ะ มีคนเข้ามาจะสร้างความ balance ในใจของคุณ หรือไม่คนที่ยังไม่มีใครเข้ามาในชีวิตณตอนนี้ มันจะมีอยู่สองอย่างค่ะ คนที่มีคนเข้ามาน่ะ เขาคนนั้นเข้ามาสร้างความ balance ให้กับตัวคุณ ถ้าใครที่เป็นโสดที่ยังไม่มีใครเข้ามา คุณกำลังสร้างความรู้สึกดีๆให้กับตัวเอง คุณกำลังทำให้ตัวเองมีความสุขด้วยตัวคุณเอง ก็เป็นไปได้นะคะ มันมีความเขาเรียกว่าบางทีอ่ะ ตัวคุณเองเป็นคนแข็งแกร่ง เป็นนักต่อสู้ นักต่อสู้กับความรู้สึกของตัวเอง เป็นนักต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆในชีวิตที่มันแย่ๆ คุณได้ผ่านประสบการณ์แย่ๆมาแล้ว มันทำให้คุณน่ะได้เรียนรู้ในการใช้ชีวิตของตัวเองนะคะ คุณมีความรู้สึกดีที่เรื่องราวเหล่านั้นได้เกิดขึ้น เพราะว่ามันทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น ความรักที่เข้ามาณตอนนี้ มันเหมือนความรักที่ต้องแลกมาด้วยเงิน หรือมีคนเข้ามาเสนอ เข้ามาเสนอผลประโยชน์ให้คุณ เขาอาจจะเสนอผลประโยชน์หลายๆอย่างให้คุณ ให้คุณได้เลือก ให้คุณได้เห็นว่าถ้ามีเขา คุณจะมีความเป็นอยู่อย่างไรนะคะ แต่คุณก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อในความรักนั้น เพราะมันได้เดอะสตาร์ มันเป็นความรู้สึกดีๆอะค่ะ แต่คุณไม่เชื่อ เพราะว่ามันเป็นแค่แสงสว่างของดวงดาว เป็นแสงสว่างเล็กๆ ที่เขาให้ความหวังกับคุณ คุณยังไม่เชื่อใจเขา คุณยังไม่เชื่อในความรู้สึกของเขา ที่เขามอบให้นะคะ เขาจะเข้ามาเพื่อต้องการอะไรก็ตามอะ คุณรู้ค่ะว่าเขา เขาเป็นคนยังไง บางคนไม่มีใครเข้ามา แต่คุณกำลังไปโฟกัสเรื่องการเงิน คุณกำลังไปลงทุนทำอะไรบางอย่าง หรือว่าคุณได้เริ่มต้นทำการลงทุนอะไรบางอย่าง บางคนก็ไปเริ่มทำสิ่งโซเชียลที่มองสิ่งโซเชียล เปิดร้านใหม่ ทำกิจการใหม่ เริ่มต้นทำกิจการที่คุณต้องการโอกาสตรงนั้นมาก็ได้ คุณกำลังได้โอกาสจากใครสักคนหนึ่งที่ทำให้คุณก้าวต่อไปทางด้านอาชีพก็ได้ เดี๋ยวเรามาดูไพ่อนาคตของคุณกันค่ะ ขอห้าใบดูอนาคตของชาวเมถุนนะคะไพ่ออกมาบอกว่า The Magician Six of Pentacles The Tower Kings of Wands เรื่องราวออกมาบอกว่า ตัวคุณน่ะ เป็นคนเก่งค่ะ สามารถ ปรับเปลี่ยนอารมณ์ ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ที่มันกำลังเกิดขึ้นได้ คนที่มีวิถีชีวิตที่กำลังแย่ๆอยู่ คุณสามารถปรับเปลี่ยนอารมณ์ตรงนั้นได้นะคะ คุณกำลังต้องการความยุติธรรม กับใจตัวเอง กับคนคนนั้น คนที่เข้ามาแล้วเข้ามาให้ผลประโยชน์กับคุณ คุณกำลังชั่งใจอยู่ว่าเขาเข้ามาเนี่ย เขาต้องการผลประโยชน์อะไรจากคุณ บางคนน่ะ เคยมีครอบครัวล้มเหลวมาแล้ว บางคน กำลังจะไปต่อกับคนที่กำ กำลังใช่ กำลังจะไปต่อ แต่มันมีเรื่องราวที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นทำให้ ชีวิตครอบครัวนั้นพังทลายลงไป หรือคุณกำลังสร้างวิมานให้กับตัวเองแล้วมันได้ล้มเหลวไปแล้ว นะคะ แล้วคุณก็ต้อง กลับมาเข้มแข็ง กลับมาต่อสู้ กลับมาอยู่กับเหตุการณ์ปัจจุบัน บางครั้ง อาจจะมีใครให้ความหวังคุณลมๆแล้งๆ แล้วมันก็เป็นความหวังที่ จบไปแล้ว ไม่สามารถไปต่อได้ นะคะ คุณก็ต้องเริ่มใหม่กับตัวเอง ต้องกลับมาต่อสู้ กับชีวิตจริง บางคนอาจจะอยู่ห่างกัน ห่างไกลกัน เหมือนกับตัวไกลใจห่างไปเลยก็ได้นะคะ คุณมีทางเลือก คุณมีหลายๆอย่างที่ต้องเลือก คุณมีหลายๆอย่างที่จะต้องทำ อาจจะเป็นความคิดของคุณก็ได้ที่คุณคิดอยากจะทำนู่นทำนี่หลายๆอย่าง อาจจะบางคนอาจจะมีงานเยอะเข้ามาทำให้คุณต้องเดินทางไปนู่นไปนี่ ไม่มีเวลาให้ความรัก ไม่มีเวลาให้คนรักก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายคู่ของชาวเมถุนกันดีกว่า ว่าเขาเข้ามา เขาจะรู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ ขอไพ่ขยายของคู่ของชาวเมถุน ค่ะ ว่าเขาจะคิดกับคุณอย่างไร ขอห้า ขอสามใบค่ะ ตัวเขาอะ ก็ ลังเลอยู่เหมือนกันนะคะ ลังเลอยู่เหมือนกันว่าการที่เขาเลือกคุณน่ะ มันจะเป็นไปได้หรือเปล่า เพราะว่าบางทีอ่ะ เขาอ่ะอาจจะทุ่มเทกับคุณ มากเกินไป จะทำให้เขาจนเขารู้สึกว่ามันไม่มั่นคง เพราะบางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ คิดมากไปเองคนเดียว นะคะ มันมีทางเลือกอยู่บางคนคู่ของชาวเมถุนอยู่ไกล การจะตัดสินใจอะไรอ่ะ เขาลังเลเพราะว่า คุณกับเขาอยู่ห่างไกลกันการปรึกษาเรื่องราวอะไรอย่างเงี้ยมันดู ยังไม่เต็มที่ยังไม่ชัดเจนแต่เขาก็พยายามที่จะตัดสินใจไปแล้วนะคะบางคนที่กำลัง จะ พูดคุยกันน่ะ คุณก็ตกลงที่จะคบกันเขาอะค่ะตัดสินใจแล้วนะถ้าเขาตัดสินใจว่าจะคบกับคุณอะ เขาก็จะเริ่มต้นเดินหน้า นะคะ แล้วก็บางคนที่ เลิกลากันไป คู่ของชาวเมถุนตัวเขาก็ยังไม่มีใครยังเป็นอิสระกับตัวเองอยู่ เขาก็ยังไม่ได้เริ่มต้นกับใครนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวมาดูไพ่ขยายของ คู่ของชาวเมษดีกว่าว่า เขาจะไปยังไงไปทางไหนต่อ ขอสามใบค่ะขอไพ่ขยายให้คู่คู่ของชาวเมษ ตัวของเขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะเขาก็ยังเหมือนกับ จะเดินหน้า ไปกับชาว เมถุน นะคะคู่ของชาวเมถุน ขออภัยค่ะเมื่อกี้ที่พูดผิดไปว่าชาวเมษคู่ของชาวเมถุนนะตอนนี้เขากำลังนิ่งๆเงียบๆอยู่ ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอาจจะเป็นเพราะตัวเขาอะ มีภาระ ที่จะต้องไปทำนะคะกำลังแบกรับภาระ เกี่ยวกับการงานของเขาอยู่ด้วยหรือเปล่า เขาก็ไม่ได้เริ่มต้นกับใครนะคะแล้วก็เขาก็ยังรู้สึกว่ายังนิ่งๆเงียบๆกับคุณอยู่ ยังไม่ให้ความหวังใครทั้งนั้น ถึงแม้บางครั้ง เขาอาจจะมองว่าการเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้คุณกับเขา ว่าจะไปต่อกันแบบไหน นะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปของชาว เมถุนคู่ของเมถุนกันดีกว่าค่ะขอไพ่สรุปสามใบนะคะว่า เขาอะจะคิดกับคุณอย่างไร ไพ่ออกมาบอกว่าการที่เขาเข้ามาเรียนรู้ในใจของคุณนะคะ มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ใสซื่ออยู่นะมันเป็นเหมือนกับ ความรักที่ไม่ต้องการผลตอบแทนนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีเรื่องเศร้าเป็นเรื่องรักที่ไม่เข้าใจกัน มันอาจจะมีมือที่สองที่สาม แต่มือที่สองที่สามที่ว่านี้อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องชู้สาวก็ได้ อาจจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัว คนรอบข้างก็ได้ที่ทำให้คุณกับเขาอ่ะไม่ค่อยเข้าใจกันนะคะ มันเป็นความรักที่บริสุทธิ์ที่เขากำลังเริ่มต้นที่จะทำ เขาได้นำความรู้สึกดีๆมาให้คุณ เป็นความบริสุทธิ์ใจที่จะเริ่มเรียนรู้กันใหม่ๆ บางทีคุณกับเขาอาจจะมีความคิดที่แตกต่างกันนะคะ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้คุณกับเขาได้ผิดใจกัน แต่อาจจะเป็นมือที่สามที่ทำให้คุณกับเขาไม่ค่อยเข้าใจกันก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆที่เคยเจ็บช้ำมาที่เขายังกลัวอยู่ก็ได้นะคะ บางทีอ่ะความรักมันก็มีหลายๆคน หลายๆคู่ หลายๆเรื่องราว ที่มาตัดสินว่าคุณจะอยู่ หรือจะไปต่อกับรักในครั้งนี้ เดี๋ยวขอไพ่สรุปสามใบให้ชาวเมถุนค่ะ ไพ่สรุปสามใบว่าคุณจะทำอย่างไงจะแก้ไขปัญหาอย่างไรกับความรักในครั้งนี้นะคะคุณก็ยังไม่ได้แก้ไขเรื่องราวอะไร คุณก็ยังมองดูอยู่ คุณกำลังหาโอกาส ที่จะพิสูจน์ตัวเองนะคะ กำลังหาโอกาสที่จะพิสูจน์ตัวเองว่า คุณจะทำอย่างไร ต่อให้คุณได้เลือกแล้วก็ตาม คุณได้เลือกแล้วว่าคุณจะไปต่อกับใคร หรือคุณจะไม่ไปต่อกับใคร หรือคุณจะอยากจะอยู่คนเดียวก็ตาม ในครั้งนี้คุณจะใช้สติมากขึ้น ความรักของคุณ คุณจะใช้เวลาเป็นการพิสูจน์นะคะ เป็นการพิสูจน์ว่า ความรักครั้งนี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ เอาละค่ะ ชาวเมถุนคะ โชคชะตานำคนคนหนึ่งมาให้เราได้เรียนรู้ แล้วก็รู้จักกัน แต่โชคชะตาไม่สามารถทำให้คุณสองคน ไปต่อกันได้ บางครั้งมันไม่ใช่เป็นเรื่องของโชคชะตา มันเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ ที่คุณสองคนเข้าใจกันมากพอแค่ไหน ถ้าคุณเข้าใจมากพอ รักกันมากพอ ไม่มีใครสามารถมาแบ่งแยกให้คุณ ไม่สามารถมีใครมาฉุดรั้ง หรือว่าเอาคุณสองคนแยกออกจากกันได้ มันอยู่ที่คุณสองคนเท่านั้นแหละค่ะ ถ้าคุณสองคนไม่เข้าใจกันแล้ว ต่อให้มีมือที่สองที่สามหรือมือที่สิบอ่ะ หรือไม่มีใครเลยอ่ะ ที่จะเข้ามาในทำลายความสัมพันธ์ของคุณ ถ้าคุณอยู่กันไม่ได้ ถ้าคุณไม่เข้าใจกัน มันก็ต้องเลิกล้าง กันไปตามธรรมชาติของมนุษย์นะคะ เอาละค่ะ ยังไงแล้วขอให้ชาวเมถุนโชคดี ขอให้ชาวเมถุนใช้สติในการใช้ชีวิต ใช้ประสบการณ์ ที่ผ่านมาในชีวิตของคุณ เรียนรู้กับมันแล้วก็แก้ไขปัญหาที่จะเกิดขึ้น นะคะ อย่าวิตกกังวลอะไรไปล่วงหน้า อย่าคาดเดา แล้วก็อย่าคาดหวัง คนอื่น เพราะว่าใจของเราเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การคาดหวังคนอื่น บางครั้งถ้าเขาทำให้เราไม่สมหวัง เราก็จะผิดหวังเอง ทั้งๆที่เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย เพียงแต่เราคาดเดา คาดหวังว่าเขาจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เฉยๆนะคะ ขอให้ชาว เมถุนโชคดี ทั้งเรื่องการงานการเงินความรักค่ะ สวัสดีค่ะ